บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจัดหนักคว้าปราการหลังสารพัดประโยชน์ร่วมทัพ สวัสดีครับเบากี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดภายใต้การนำทัพของอเล็กซานเดรกามายังคงเสริมความแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทัพปราสาทสายฟ้าเสริมแกร่งด้วยการคว้าตัวธินกรอสุรินทร์แนวรับสารพัดประโยชน์ของสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาร่วมทีมล่าแชมป์เลกสองปัจจุบันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตาราง แต่ยังมีเป้าหมายชิงตั๋วไปลุย เอ ซี แอล ในฤดูกาลหน้า รวมถึงแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้ สำหรับธินกร อสุรินทร์ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร เล่นได้ทั้งตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟและแบ็กซ้าย รวมถึงมิดฟิลด์ตัวรับอีกด้วย ดาวนี่ไรเซอร์ อดีตกุนซือทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ รุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี ชุดคว้าแชมป์โลกเมื่อปี สองพันเก้า ยอมรับเสียใจที่เคยแนะนำให้ชาริล ชัปปุย อดีตขุนพลชุดแชมป์โลก ย้ายมาเล่นที่ไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมื่อปี สองพันสิบสาม หลังมองว่าจริงๆแล้วชาริล ชัปปุย ศักยภาพดีพอที่จะค้าแข้งที่ยุโรป เขาไม่ใช่แค่นักเตะที่เด็ดขาดในการเล่นเกมรับเท่านั้น แต่ยังขึ้นเกมรุกไปข้างหน้าได้ดีด้วย ผมเป็นคนแนะนำให้เขาไปเล่นที่ไทยตอนที่เขามาปรึกษากับผม เพราะเขาสามารถมีอาชีพที่ยอดเยี่ยมในยุโรปได้ หากมีโค้ชที่เชื่อมั่นในตัวเขามากกว่านี้ น่าเสียดายที่โค้ชในซุปเปอร์ลีก ลีกสูงสุดของสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนใหญ่ในตอนนั้นไม่ต้องการเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ตัวเล็กกว่า หก ฟุต สาม นิ้ว หรือราว หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร แต่สุดท้ายเขาก็บรรลุเป้าหมายได้ เขากลายเป็นสตาร์ดังของไทย โดยช่วงก่อนที่ชาริล ชัปปุยย้ายมาที่เมืองไทย เขาได้รับข้อเสนอจากยูเวนตุส ยักษ์ใหญ่แห่งอิตาลี และยังเกือบย้ายไปร่วมทีมฮัมบูร์ก สโมสรชื่อดังในเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน แต่เขากลับเลือกปฏิเสธเอง สำหรับชาริล ชัปปุย ดาวเตะลูกครึ่งไทยสวิส เคยคว้าแชมป์เยาวชนโลก ยู สิบเจ็ด กับทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ เมื่อปี สองพันเก้า ซึ่งมีเพื่อนร่วมทีมเป็นนักเตะชื่อดังอย่างกรานิต ซาก้า เซอร์ดาน ซากิรี และฮาริฟ เซเฟโรวิช ก่อนจะตัดสินใจย้ายมาค้าแข้งที่เมืองไทยครั้งแรกกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เมื่อปี สองพันสิบสาม และปัจจุบันร่วมทีมการท่าเรือ เอฟ ซี บี จี ปทุมยูไนเต็ดปล่อยแข้งแรกเปิดทางดิโอโก้ หลังการมาของกองหน้าคนใหม่ ดิโอโก้ ลุยซานโต โควต้าผู้เล่นต่างชาติในทัพ บี จี ปทุมยูไนเต็ด จึงต้องมีการปรับเปลี่ยน ล่าสุด บี จี ปทุมยูไนเต็ด เตรียมปล่อยตัวดาวเนียน กาเซีย โตติ ในช่วงเลกสองนี้ เพื่อเปิดทางให้ดิโอโก้ ลุยซานโต ในโควต้าผู้เล่นต่างชาติ คาดว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ด จะปล่อยแนวรุกชาวสเปนรายนี้ในสัญญายืมตัว โดยมีสองทีมเต็งคว้าตัวไปร่วมทีม อาจจะเป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี หรือขอนแก่น เอฟ ซี แต่ยังไม่มีการระบุว่าเป็นสโมสรใด แต่อย่างไรก็ตาม ซึ่งเจ้าตัวต้องการเล่นในไทยลีก ลีกสูงสุดของไทย ซึ่งมีทีมต่างๆในไทยลีก ก็ยังมีโอกาสที่จะคว้าแนวรุกตัวเก่งชาวสเปนรายนี้ไปร่วมทีมด้วยเช่นกัน